ตื่นเต้นค่ะตอนนี้
<laughs>
สำหรับรางวัลชนะเลิศ การประกวด กระทงใหญ่นะคะขอ รางวัลชนะเลิศได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงค่ะและขอเรียนเชิญท่านอัครเดชวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้มอบรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญท่านนายกนะคะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้เราในโอกาสพิเศษนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านค่ะ ท่านก็น่ารักมากๆเลยมาอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะคะ
โอ้โห องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงมาเป็นขบวนแห่เลยนะคะตอนนี้ค่ะ
โอ้โหเป็นไง เสียงมาเสียงมา
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และท่านอัครเดชวันชัยธนวงศ์นะคะท่านก็ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนกระทงใหญ่ในปีนี้และครั้งนี้นะคะ
ค่ะซึ่งจะได้รับ โล่รางวัลนะคะใบประกาศ และ เงินรางวัลค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> ท่านบอกขอยืมป้ายหน่อยนะคะท่านบอกขอยืมป้ายหน่อย
โอ้โหวันนี้ทีมงานขยับมาได้นะคะขยับมาได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยเกือบจะจำไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ เสื้อนี้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ว้าว
ค่ะ ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดมีอีกค่ะมีอีกค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะคะชนะเลิศ สำหรับขบวนกระทงใหญ่นั่นเอง
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดขบวนด้วยกันค่ะ
จ้ะ ก็สนุกสนานกันเลยนะคะพี่เอค่ะและทั้งสิบเอ็ดขบวนเนี่ยก็สวยสดงดงามไม่แพ้กันจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
คะแนนนี่สูสีแล้วก็เลือกค่อนข้างยากมากๆด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้กดไลค์กันอยู่นะคะสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงค่ะซึ่งวันนี้นะคะทีมงานค่ะทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงและ
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งคณะบริหารด้วยนะคะก็มา
ต้องให้เขานะคะต้องให้เขา
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะค่ะขอกราบขอบพระคุณท่าน
กราบขอบพระคุณท่านนายกด้วยนะคะกราบขอบคุณท่าน
ค่ะค่ะ